เอาละจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ตามคำขอค่ะ สกินอีหยังมื้อนี้สกินซกเล็กนะคะ ลาบเลียด เคยกินบ่คะลาบเลียดค่ะลาบเลียด ใส่เนื้อลงไปแล้วนี่ วันนี้เฮ็ดเป็นต้นโคโรเคเร่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เลือดลงไปก่อน อันนี้เลือดนะคะ เลือดแช่แข็งนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาสิมาเลือดก่อนพี่น้อง พอ มาเลือดแดงจั่วจั่วเลย สวงเลียงสวงเลียงก็จังสิว่าโซกเล็ก เลือดงัวด้วยค่ะเด้อนี่ เลือดวัวนะ ถ้าใครจะไปซื้อตามก็นี่เลยนะห้างฝรั่งมีขายนะจ๊ะ ตามด้วยพรจ้าพร น้องพรของเฮา ต้องคมขม จวดจั่ว ตามด้วยเกลือ หน่อยสิมามาจะขานาทีก่อนนะคะเด้อ ผงนัวผงนัว แสบปันไดบ่มีผงนัวกับบ่แสบเด้อ โอเค อีกห้านาทีค่ะ คนก่อน ให้เลือดกับ อัน ดี ดีวัว เข้าไปในเนื้อ เป็นตะแซบเป็นตะแซบสวกแหลกสวกแหลกสักครู่สักครู่ เอาละจ้าเอาละจ้าพร้อมแล้วจ้า ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปจ้า สูพริกบ่ค่อยได้ปานใดเด้อซุมื้อนี้ แต่ว่าคันก้อยบ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะพี่น้องสริม ซิมซิ อืม ไม่ขม ต้องเอาขมขมเผ็ดตายขมแปะตายมันยังสิแซ่บ อีกจะคำ อืม เลิศ ข้าวครัว น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่ปลาร้านิดหน่อยมันจะได้นัวๆเอ้ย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 ปลาแดกค่อย ปลาร้านิดหน่อย เนี่ย ไปใส่เสียใส่ผักลงไปต้นหอมผักชี หอมแดง แต่แซ่บบ่พี่น้อง มึงเด้อ อืมตักใส่จาน พร้อมพร้อมพร้อม เสร็จแล้วเรียบร้อยแต่แซ่บบ่พี่น้องยับหมอออกก่อน เฮ้ยเขาก็ออกจาก หมดออกมาใส่ใหม่ๆเห็นบ่ น่ากินน่ากินไหมจ๊ะจัดให้ตามคำขอเลยค่ะสำหรับซกเล็กมื้อนี้เนาะ เอาละพร้อมแล้ว ลาบแดงๆตามต้องการพี่น้องจัดขอมาก็จัดให้นะคะ เอาละเบาๆหลายอย่าห่างนะพี่น้องได้เวลาเวลาแล้วก็ จวดจนตัว ไปไปไป